ทำให้เราอะมีรายรับเฉลี่ยต่อเดือนต่อเดือนอะหกหลัก ก็ไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่น ไม่ได้เป็นคน top กล้าที่จะปากเบาๆบอกคนว่าคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดมาก โอเค จริงๆ ในฐานะที่ขวัญเองเป็นผู้ก่อตั้งเพจนะคะ ธุรกิจประกันสร้างชีวิตเนี่ย เอาตรงๆมันคือตามชื่อจริงๆนะ เพราะว่าขวัญนะเคยผ่านมาหลายๆอาชีพนะคะ เราเองคนนึงอะเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน ก็คืออยากจะสำเร็จอะ อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถเลือกได้ใช่ปะ ซึ่งจริงๆในอาชีพหลายๆอาชีพอะ มันก็ดีนะ แล้วมันก็สามารถตอบโจทย์คนได้เช่นกัน แต่สำหรับในขวัญเองอะ ขวัญเองไม่ได้มีต้นทุนเยอะมากพอที่จะไปลงทุนอะไรมากมาย อย่างขวัญเองเคยทำแบรนด์มาหลายๆแบรนด์นะคะ แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานเจ๊งอะไรมากมาย แต่สุดท้ายในอาชีพนี้ขวัญรู้อยู่แล้วว่ามันดี แต่ยังไม่เคยมีใครชวน ณ วันหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้ามาในอาชีพนี้ผ่านการผู้เปิดโอกาสนะคะ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้เราต้องลองทำดู แต่ลองทำดูในที่นี้มันไม่ใช่เป็นการเหยียบเรือสองแคมที่แบบแย่ๆเข้ามางานประจำเราก็ทำอยู่แต่งานประกันเราก็ยังไม่ทิ้ง งานประกันที่ยังไม่ทิ้งของเราเนี่ยเราทำแบบเต็มที่หลายๆคนอาจจะแค่คิดว่าแค่ฉันสอบเข้ามาเนี่ยฉันก็สามารถเป็นตัวแทนมืออาชีพได้แล้ว No ค่ะ การเป็นตัวแทนนะคะ ไม่ใช่แค่การสอบเข้ามาคุณอย่าพึงใจกับการที่มีคะแนนเยอะ ไม่ได้วัดความสำเร็จของอาชีพตัวแทนประกันค่ะ อาชีพตัวแทนประกันไม่จำเป็นต้องทำข้อสอบได้ท็อป แต่คุณต้องลงมือทำจริง ขายประกันจริงๆ แนะนำคนจริงๆ ชวนเพื่อนมาทำธุรกิจร่วมกันจริงๆ นี่คือตัวจริงในอาชีพ อย่าพึงพอใจกับคะแนนสอบของการเป็นตัวแทนประกัน แต่ให้คุณพึงพอใจมากๆ เมื่อคุณสามารถมอบความคุ้มครองสุขภาพที่ดี สวัสดิการที่ดี ให้กับคนที่คุณรักหรือครอบครัวคนไทยอีกหลายๆคนแบบนี้ดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้มันจะสำเร็จหรือมันจะเฟล จริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้นะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะออกจากคอมฟอร์ตโซน ฉันอยากจะมีอิสรภาพมากขึ้น หรือคุณอยากจะ challenge ความสามารถของตัวเองมากยิ่งขึ้น ขวัญเชื่อว่าอาชีพประกันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้คุณเนี่ย challenge ตัวเองได้แบบดีมากๆ เพราะขวัญเองก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะมีศักยภาพในบางอย่างได้แบบนี้ขวัญเองตั้งแต่เรียนมาก็ไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่น ไม่ได้เป็นคนท็อป เป็นคนกลางๆออกจะล่างๆซะด้วยซ้ำ แต่วันนี้ค่ะ ในอาชีพตัวแทนประกันเนี่ย สามารถทำให้เราอะมีรายรับเฉลี่ยต่อเดือนต่อเดือนอะหกหลัก คำถามคือขวัญเก่งหรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกขวัญเรียนแบบระดับล่างมาตลอด ไม่ได้มีความ advance ไม่ได้มีความเก่งอะไรเลย แต่ขวัญมองว่า mindset ในการทำอาชีพนี้สำคัญ หนึ่งเลยดูแลลูกค้าได้ สอง กล้าค่ะ กล้าที่จะออกไปบอกคน กล้าที่จะชวนคน กล้าที่จะปากเบาๆบอกคนว่าฉันทำตัวนี้ตัวนี้อยู่ ตอนเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำอาชีพนี้แล้วคุณยังคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดมาก คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในอาชีพตัวแทนประกันแน่นอนค่ะ